พี่น้องนี่คือใบสดๆของหม้อน้อยเนาะสาวมีเด็ดมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะนี่หน้าตาของหม้อน้อยเนาะหม้อน้อยที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดแบบย่องเอาน้ำไปใส่แจ่วปูแจ่วปลาเนาะพี่น้องอันนี้เลย กินดีมีประโยชน์เนาะนี่สาวมีเก็บใบสดๆมาให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะเพราะว่าพี่น้องบางคนก็อาจสิยังบ่ฮู้เนาะสาวมีก็ได้เก็บเอาใบของเพิ่นนี่เนาะพี่น้องไปปั้น ปั้นใส่น้ำบ่หลายปานใดเนาะหลังจากนั้นเราก็เอามากรองกรองเอาแต่น้ำของเพิ่นเนาะแล้วก็เอาไปใส่ในช่องฟรีซเพื่อให้เพิ่นแข็งตัวหน่อยหนึ่งเนาะเพิ่นว่ามีประโยชน์หลายอย่างเลยเนาะนี่จ้าพี่น้องนี่คือหน้าตาของหม้อน้อยเนาะนี่แข็งตัวแล้วพี่น้องสาวมีปั้นเอาน้ำแล้วก็เอาไปใส่ช่องฟรีซไว้เนาะบัดนี้สิมาตัดให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าเพิ่นกามประมาณใดแล้วเนาะนี่หม้อน้อยนี่ก็มีประโยชน์หลายอย่างเลยพี่น้อง ถ้าไผกินได้เนาะ เพิ่นนั้นเอาไปใส่แจ่วปูแจ่วปลาเนาะพี่น้องกินง่าย มื้อนี้สาวมีสิลองมาซิมสดๆให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็สิตักใส่น้ำกะทิเพื่อให้กินง่ายเนาะ นี่เดี๋ยวสาวมีสิตักให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่คือหน้าตาของหม้อน้อย อืม น่ากิน นี่ เดี๋ยวสาวมีสิลองซิมสดๆก่อนเนาะ ยังบ่ได้ใส่กะทิเนาะ เด้พี่น้องตัดแล้วก็คนเข้ากันเนาะ คนเข้ากันเป็นแบบนี้เลย นี่ ซิมกันเลย อืมบ่ต้องเคี่ยวเด้อพี่น้องเพราะว่าหม้อน้อยนี่ก็ค่อนข้างมีกลิ่นแบบกลิ่นของผักอะเนาะกลิ่นแบบบางคนที่บ่มักก็อาจสิแคะเนาะสาวมีเป็นคนมักกินผักอยู่แล้ว อันนี้ก็เลยบ่มีปัญหาเนาะพี่น้อง สาวมีสิบ่ย่ำบ่เคี่ยวเด้อพี่น้องอันนี้ เพราะว่าเพิ่นเป็นวุ้นอยู่แล้วเนาะสิกลืนเลย อืม นี่พี่น้องสาวมีตักกะทิใส่เรียบร้อยแล้วเนาะวันนี้สิมากินเลย เพราะว่าใบหม้อน้อยนี่มีประโยชน์หลายอย่างเลย นี่พี่น้อง นี่ อืมแซ่บดีและมีประโยชน์พี่น้องสามีกินเบิดถ้วยหนึ่งเลยเนาะแซ่บแซ่บพี่น้องลองเบิ่งเด้อ